และตอนนี้นะคะในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกานี้แล้วนะคะเราก็ยังจะมีความบันเทิงค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ความบันเทิงนะคะให้ทุกท่านได้รับชมกันบนเวทีแห่งนี้สามารถที่จะมาเซาเมื่อยมานั่ง <laughs> พักขาก่อนก็ได้นะคะทุกท่านจ๋า มาพักขาที่เก้าอี้ด้านหน้าเวทีก่อนได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานค่ะวันสุดท้ายนี้แล้วนะคะการแสดงของเราค่ะถ้านะคะทุกท่านตอนนี้ช้อปปิ้งกันอยู่นะคะเดี๋ยวในอีกไม่ถึงห้านาทีนี้เราจะพาทุกท่านมาชมการแสดงด้านหน้าเวทีนะคะเชิญชวนเลยค่ะหรือว่าตอนนี้ท่านไหนที่ได้คูปอง ใบเล็กนะจ๊ะที่ซื้อสินค้าในร้านไหนก็แล้วแต่ซึ่งคูปองนี้มีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยเพราะว่าวันนี้วันสุดท้ายจริงๆเพราะฉะนั้น <laughs> บางร้านนะพี่จ๋าสินค้าใกล้จะหมดแล้วคูปองของเราก็เช่นเดียวกันจ้ะใกล้จะหมดแล้วนะคะคูปองมีจำนวนจำกัดคูปองใบเล็กซื้อสินค้าภายในงานของเราพี่ๆเจ้าของร้านให้มาทุกท่านสามารถนำมาจับรางวัลอยู่โต๊ะด้านหลังเวทีนะคะจะมีเจ้าหน้าที่ค่ะคอยบริการอยู่เอาสลากเอาคูปองมาจับลุ้นรางวัลกันได้มีหมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รางวัลที่หนึ่งอีกอันหนึ่งยังมีอยู่จริงๆวันนี้มีรางวัลที่หนึ่งสองชิ้นแต่ว่าเขาจะเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง <laughs> กับ หนึ่งจุดสอง น้องแอนไม่แน่ใจว่าที่ออกไปเมื่อตอนช่วงเที่ยงเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง หรือ หนึ่งจุดสอง แต่ที่หนึ่งยังมีอยู่ค่ะเพราะว่าราคาคือแบบใกล้เคียงกันมากแล้วคืออยากให้แบบพี่น้องนะคะที่มาเลือกซื้อสินค้ามาเที่ยวชมงานของเราได้รางวัลใหญ่ไปด้วยกันเนาะรางวัลที่ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง นี่แหละ ยังมีอยู่ก็เดี๋ยวมาจับลุ้นรางวัลกันได้รางวัลชมเชยก็มีรางวัลสอง สาม สี่แล้วแต่ว่าจับได้เลขเบอร์อะไรสมมุติว่าพี่ขาจับได้เลขเบอร์ห้าเอาไหนดูซิถุงไหนติดเลขเบอร์ห้าเอาของไปได้เลยค่ะ ซึ่งนะคะของรางวัลทุกชิ้นค่ะจะเป็นสินค้าต่างๆที่จัดจำหน่ายอยู่ภายในงานมหกรรมผ้าทออีสานสู่สากลของเราตรงนี้นั่นเองนะคะก็ได้ของรางวัลกันไปหลายๆท่านบอกอ่ะโอเคได้รางวัลเป็นที่พอใจพอดีเลยอยากจะติดต่อเลือกซื้อเลือกช็อปเพิ่มเติมก็ติดต่อกันได้นะคะนอกจากนี้ค่ะภายในงานของเรายังมีโซนเจรจาคู่ค้าทางธุรกิจนะคะหรือว่า Business Matching ค่ะให้ทุกท่านสามารถต่อยอดผลิตภัณฑ์แล้วก็ต่อยอดธุรกิจจากกิจกรรมภายในงานกันด้วยค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะการแสดงของเราพร้อมที่จะให้ทุกท่านรับชมกันแล้วค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านในชื่อชุดฟ้อนภูไทยกาฬสินธุ์ค่ะ ขอ